สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบแบ่งกลุ่มเกมที่ สาม ประจำเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ เอช เจ เค เฮลซิงกิก็เปิดบ้านแพ้กับมาคาบี้เทลวีฟไป ศูนย์ห้า อาลาสเคิร์ตแพ้ แอล เอ เอส เค ศูนย์สาม อานอโทซิสเสมอฟอร่าทาลิน สองสอง ปาริซานเบลเกตแพ้ให้กับเกนไป ศูนย์หนึ่ง โบโดกลิมครับเปิดบ้านถล่มโรม่าไป หกหนึ่ง ซี เอส เค เอ โซเฟียแพ้กับซอยาลูฮาน ศูนย์หนึ่ง เซฟอาครูสแพ้ให้กับเอซออกมา ศูนย์หนึ่ง แลนเดอร์ก็เสมอกับยาโบเนก สองสอง ฟรีนูดรอตเทอร์ดัมก็เอาชนะอูนิออนเบอร์ลินไป สามหนึ่ง มาคาบี้ไฮฟาเอาชนะสลาเวปาร์ค หนึ่งศูนย์ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนแพ้ให้กับ พี เอ โอ เค หนึ่งสอง สโลวานบาติสลาวาเอาชนะลิงคอนเลส สองศูนย์ มูล่าแพ้กับแลน หนึ่งสอง วิเทสอาร์เนมเฉือนเอาชนะสเปอร์ไป หนึ่งศูนย์ กาลาบักเอาชนะไครัตอามาตี้ สองหนึ่ง แล้วก็บาเซลเปิดบ้านเอาชนะอโมเนนิโกเซียไป สามหนึ่ง ไปดูกันที่ตารางคะแนนฮะ เริ่มที่กลุ่ม A อันดับหนึ่งและก็สองตอนนี้เป็นมาคาบี้เทลวีฟกับ แอล เอ เอส เค เก็บไปทีมละ เจ็ด คะแนน อันดับสาม เอช เจ เค มี สาม ส่วนอันดับสี่ อลาสเคิร์ตแพ้รวดมี ศูนย์ กลุ่ม B อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นเกนฮะ เก็บไป เก้า คะแนนเต็ม อันดับสอง ปาริซานเบลเกตมี หก อันดับสามกับสี่เป็นฟอร่าทาลินกับอนอโทซิตเก็บไปทีมละ หนึ่ง คะแนน กลุ่ม C อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นโบโดกลิมฮะ เก็บไป เจ็ด คะแนน อันดับสองโรม่ามี หก อันดับสามซอยาลูฮานมี สาม ส่วนอันดับสี่ ซี เอส เค เอ โซเฟียเก็บไป หนึ่ง คะแนน กลุ่ม D อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นเอซัสอักมามี เจ็ด อันดับสองยาโบเด็กมี สี่ อันดับสามแลนเดอร์มี สาม ส่วนอันดับสี่ ซี เอฟ อาร์ครูสมี หนึ่ง คะแนน กลุ่ม E อันดับหนึ่งก็เป็นเฟเยนูร์ดเก็บไป เจ็ด คะแนน อันดับสองมาคาบี้ไฮฟามี สี่ อันดับสามกับอันดับสี่ครับมีสลาเวียปาร์คแล้วก็อูนิออนเบอร์ลินเก็บไปทีมละ สาม คะแนน กลุ่ม F อันดับหนึ่ง พี เอ โอ เค มี เจ็ด อันดับสอง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนมี หก อันดับสามสโลวานบาติสลาวามี สี่ ส่วนอันดับสี่ลิงคอนเลสครับแพ้รวดยังไม่มีคะแนนเลย กลุ่ม G อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นแลนเก็บไป เจ็ด อันดับสองวิทเทสมี หก อันดับสามสเปอร์มี สี่ อันดับสี่มูล่าแพ้รวดไม่มีคะแนน กลุ่ม H อันดับหนึ่งและก็สองเป็นบาเซลกับกาลาบักเก็บไปทีมละ เจ็ด อันดับสาม สี่ไครัตอามาตี้แล้วก็โอโมเนียนิโคเซียมีทีมละ หนึ่ง คะแนน และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่สี่ในคืนวันพฤหัสที่สี่พฤศจิกายนนะฮะก็จะมีมาคาบี้เทวีเปิดบ้านเจอ เอช เจ เค แอล เอ เอส เค พบอลาสเคิร์ต ฟอร่าทารินเปิดบ้านเจอกับอนอโทซิต เกนจะพบกับปาริซานเบลเกต โรมาพบโบโดกลิม ซอยาเจอ ซี เอส เค เอ โซเฟีย เอ แซด เจอกับทางครูซ แล้วก็ยาโบเนกพบแลนเดอร์ อูนิออนเบอร์ลินก็จะกลับไปเล่นในบ้านเจอกับเฟเยนูร์ด สลาเวียปาร์คพบมาคาบี้ไฮฟา พี เอ โอ เค เจอกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน ลิงคาเลสเจอสโลวันบาติสลาวา แลนเจอมูล่า สเปอร์เปิดบ้านเจอวิทเทส ไครัตพบกับกาลาบัก แล้วก็โอมาเนียเจอกับบาเซล